ใส่ครับผม โอ้โห เอาใส่สวยครับใส่ สวัสดีครับสวัสดีสุภูทุกคนครับ สวัสดี สุภูทุกคนที่มารับชมและคอยเป็นกำลังแรงใจให้ผมครับผม วันนี้พามาหาใส่เบ็ดเด้อพี่น้อง ร้อยใส่เลยครับนี่ผม นี่ครับผม ใส่ กับ เบ็ดโฟมครับผม มีอยู่ประมาณ35หลังครับผม ครับ เหยื่อเขียดครับผมที่เด็ดครับผมมาลอยใส่กลางเลยครับผม ว่าจะเป็นจังได นี่ก็5 โมงแล้วครับผมเดี๋ยวสิได้ ลอยใส่ เดี๋ยวก็ ใส่พี่น้องเบิ่งจัก หลังสองหลังนะครับเด้อเดี๋ยว มื้ออื่นเช้าผมค่อยมาลุ้นมาเบิ่งนำกันเลยครับผม เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับผมไปพี่น้องเดี๋ยวไปใส่ครับผม มันจะค่ำก่อนครับผมแล้วมันจะบ่ได้ใส่ครับ เอามาครับหลังแรก หลังแรกครับผม เอาเต้นนี้แต่วัดนี่พี่น้องเอ้ย ครับ เกาะเลยครับ นี่เอาสีเลย เอาสีได้พี่น้อง เห็นมั้ยเนาะ นี่ครับผม อาจจะทุลักทุเลเนี่ยจักหน่อยนะครับเด้อ เอา ประมาณนี้ครับ เอานี่ครับ ประมาณนี้พี่น้อง เดี๋ยวผมขออนุญาต ไปใส่ก่อนครับผม มันใส่ยากครับผมทุลักทุเลนะครับ ไปครับพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดียามเช้าครับผม มาเบิ่งเบ็ดน้ำกันครับผมมันหลุนเบิ่งน้ำกันครับผม สิมีตัวมีแต้มบ่ครับผม นะครับพี่น้องเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาครับผม สิมีตัวมีแต้มให้พี่น้องในเบิ่งในชมบ่ครับผม ไปครับผม พี่น้องมาเบิ่งหลังนี้ครับผม หลังนี้โดนครับ โอ้ตาย โอ้ใส่ ใส่ครับผม โอ้โหบอกไงเลย เก็บครับเก็บ โอ้โห ต้องใส่ครับพี่น้อง ใส่เป็นโล่ครับ มันนะครับ แต้มแรก ไปครับรุ่นต่อ เอาเรียบร้อยครับพี่น้อง ข้างโคกเลยครับ มาอีกครับหนึ่งตะแลม ใส่สวยครับ นี่ครับผม ใส่งามๆ ใส่งามครับใส่งาม เรียบร้อยครับ นี่ครับผม อ๋ออีหยังกิน อีหยังกินหางเพิ่นนอนนี่เนาะ นะครับ เก็บแต้มที่สองแล้วพี่น้องเลย ไอช่อนครับผม เก็บก่อนครับ มาลุ่นเบิง เอา หลังนี้อีกแล้วพี่น้อง ไหวเลยครับ หลังนี้ก็โดนครับผม นี่เดี๋ยวพี่น้อง นี่ครับผม แต้มสวยๆใส่สวยครับใส่สวย เก็บครับ มาแล้วแต้มที่สอง เก็บกันครับ เก็บสักครู่เก็บสักครู่ แต้มสองครับ ใส่งามครับ นี่ครับผม โอ้เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด เก็บครับ โอ้หลังข้างหน้า ส่งคือเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งหลังหน้าครับไปเบิ่งหลังข้างหน้า นี่ครับขุนส่ง จมๆครับผม มีรุ่นมีรุ่น มีรุ่นครับมีรุ่น โอ้ มีทุนครับพี่น้อง โอ้น่าจะตายครับผมเห็นแล้ว น่าจะเรียบร้อยครับ โอ้เรียบร้อยอีหลีพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยครับ คุณครับขาว ขาวแล้ว โอ้เรียบร้อย เรียบร้อยดี โอ้ย โอ้เรียบร้อยดีครับ เน่าแล้วบ้างนี่ ขาวแล้ว เก็บครับ แต้มคือเอา มาอีกหนึ่งแต้ม ไก่เบิดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เอาหลังนี้ ส่งลงพื้นครับเอา เอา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  เอาโดนครับโดนโดนหลังนี้โดน หลังนี้โดนครับ เอา เอาใส่สวยครับใส่ เรียบร้อย เรียบร้อยครับหลังนี้ มาอีก ตัวนี้แล้วครับพี่น้องหมานครับ เรียบร้อย ใส่งามครับ ครับผม ใส่งามใส่งาม นะครับมึงหลังข้างหน้าต่อครับผม ได้สิได้อีกเพิ่มอีกแต้มบ่ มีแต้มเพิ่มบ่เนาะ โอ้บ่มีครับผม เขียดตาย ทางนี้เขียดตายครับ โอ้ยังบ่ตาย เก็บก่อนครับผม เป็น แต้มเป็น3ครับผม เก็บครับ เอาครับพี่น้อง เก็บเบิดเรียบร้อยครับผม เบ็ด30กว่าหลังครับผม32 33หลังครับผม ได้ปลาทั้งเบิดหาแต้มครับผม ได้ตัวเป็น3ครับ ได้ตาย2ครับผมแล้วก็มีห้อยหลุด แล้วก็เหยื่อตายครับผมเหยื่อหลุดหลายครับ แล้วก็ได้ไส้โล่ ได้ไส้โล่ตัวหนึงครับ แล้วก็ใส่ปน4ตัวครับผมหมานครับผมถือว่าหมานครับ ก็จะบ่ได้เอาออกให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ มาสรุปผลงานให้ได้เบิ่งได้ฟังกันเลยครับผมได้ถึงเบิดหาแต้มครับผมหมานครับผม สุดยอดครับ เดี๋ยวต้องมีแก้มืออีกครับผม เดี๋ยวลอง เอาเบ็ดมาใส่อีกครับ เงาเลยครับนี่ โอ้ครับไม้ไปฮอดพุดครับ ทางนี้ก็ไปพี่ครับผม ไปพุดแล้วครับขึ้นถนนใหญ่เลยครับ ต้องมีแก้มือครับผม นะครับพี่น้อง ขอขอบพระคุณหลายๆครับผู้ที่เขามารับชมแล้วค่อยเป็นกำลังแรงใจให้ผมครับผมในคลิปต่อไปครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ ผู้ที่เขามาใหม่ครับผมกดติดตามครับผมเพื่อที่ไปพลาดคลิปใหม่ๆครับผม ผมก็จะ กลับบ้านแล้วครับผม ขอบคุณสุภูสุขคนครับผม